ต่อเติมหลังคาหน้าบ้านแบบไหนดี เจ้าของบ้านที่กำลังคิดว่าต่อเติมหลังคาหน้าบ้านแบบไหนดี ทางทีมงาน KUNNAPAB ขอแนะนำหลังคาโปร่งแสงอะคริลิกสำหรับหลังคาหน้าบ้านและหลังคาโรงจอดรถค่ะ หลังคาหน้าบ้าน shinkolite KUNNAPAB by SCG เป็นหลังคาโปร่งแสงแผ่นเรียบ มีหลายสีและรูปแบบให้เลือก มีทั้งแผ่นรุ่นป้องกันความร้อนและแผ่นรุ่นธรรมดาค่ะ แผ่นอะคริลิกรุ่นกันความร้อนเป็นรุ่นยอดนิยมของเรา ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของหลังคาอะคริลิก สามารถป้องกันความร้อนจากแสงแดดได้ดีกว่าแผ่นโปร่งแสงทั่วไป ที่สำคัญติดตั้งหลังคา shinkolite KUNNAPAB ที่หน้าบ้านแล้วทำให้บ้านของคุณดูดีหรูหราน่าอยู่อาศัยอีกด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สงสัยว่าจะต่อเติมหลังคาหน้าบ้านแบบไหนได้บ้าง ปกติแล้วจะมีทั้งหลังคาหน้าบ้านแบบไม่มีเสาและมีเสาค่ะ โดยขึ้นอยู่กับระยะความยื่นของหลังคาและโครงสร้างหน้างานบ้านคุณลูกค้าค่ะ สนใจต่อเติมหลังคาหน้าบ้านกับเรา ติดต่อเราได้ที่ โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท KUNNAPAB ค่ะ